ท่านผู้ชมคะจับเรือขนน้ำมันเถื่อนโอ้โหเป็นแสนลิตรเลยนะคะซึ่งทางกองทัพเรือโดยทัพเรือภาคที่หนึ่งและศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคหนึ่งค่ะบูรณาการร่วมกันนะคะในการจับกุมและตรวจสอบเรือบรรทุกน้ำมันผิดกฎหมายค่ะ โดยตามที่ทัพเรือภาคที่หนึ่งบูรณาการร่วมกันนะคะกับทางศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคหนึ่งแล้วก็ประสานการข่าวกับทางกรมข่าวทหารเรือร่วมกันปฏิบัติการด้านการข่าวเชิงรุกดำเนินการตรวจสอบและจับกุมค่ะเป็นเรือบรรทุกสินค้าทั่วไปดัดแปลงเป็นเรือบรรทุกน้ำมันพฤติกรรมก็คือลักลอบขนน้ำมันเถื่อนน้ำมันผิดกฎหมายนะคะบริเวณใต้เกาะทะเกาะทะลุจังหวัดระยองค่ะ โดยจากการตรวจสอบนะคะจับกุมเรือที่ชื่อบจุดดิวันมารีนทัวร์โดยเรือลำนี้ที่จับกุมมาเนี่ยนะคะมีไตเรือแล้วก็ลูกเรือรวมแล้วสามคนซึ่งจากการตรวจสอบจากทางชุดสหวิชาชีพก็พบว่าขนน้ำมันดีเซลค่ะเป็นน้ำมันหลบเลี่ยงภาษีมาจำนวน หนึ่งแสนสี่พัน ลิตรนะคะ โดยมีการควบคุมเรือเอาไว้แล้วก็นำไปยังท่าเรือกลางอ่าวกองบัญชาการกองเรือยุทธการอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ ซึ่งท่านพลเรือโทสุรศักดิ์สิงห์ขอนวัดผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่งและผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคหนึ่งท่านก็แถลงข่าวนะคะร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะโดยมีทางศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคหนึ่งสำนักตรวจสอบป้องกันและปราบปรามกรมสรรพสามิตสำนักเจ้าท่าภูมิภาคสาขาพัทยาและสาขาระยองสำนักงานประมงจังหวัดชลบุรีสถานีตำรวจน้ำสามกองกำกับการห้ากองบังคับการตำรวจน้ำชุดเฉพาะกิจปราบปรามน้ำมันเถื่อนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและกรมศุลกากรแถลงข่าวร่วมกันนะคะซึ่งจะบูรณาการร่วมกันในการตรวจสอบเรือลำนี้ที่ตรวจยึดมาแล้วก็รวมถึงที่มาของน้ำมันเพื่อที่จะขยายผลต่อไปค่ะ โดยทั้งนี้การปฏิบัติการดังกล่าวเป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารเรือที่ให้ดำเนินการปราบปรามการกระทำความผิดกฎหมายในทะเลอย่างจริงจังเพื่อเป็นการปกป้องและรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลในเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบค่ะ